เรื่องจริงผ่านจอ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อเจ้าหน้าที่รับแจ้งว่า ตู้ ATM ที่อยู่บริเวณหน้าร้านอาหารแห่งนี้ได้สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับเงินสดประมาณ 4 ล้านบาท เมื่อย้อนกลับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับก็ได้พบว่าในคืนวันเกิดเหตุเวลาประมาณตี 3ได้มีชายคนหนึ่งนะครับได้พยายามทำอะไรอยู่กับตู้ ATM ตู้นี้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
เช้าวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุตู้ ATM หายบริเวณหน้าร้านค้าแห่งหนึ่ง ในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าหน้าที่จึงรีบนำกำลังไปตรวจสอบครับ
ก็ทราบว่าเวลาประมาณตี 3เศษๆนะครับได้มีคนร้ายเป็นชาย2คน นะฮะ เข้ามาลักทรัพย์นะครับก็คือมางัดแล้วก็ ลักเอาตู้ ATM ไปนะครับก็ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเห็นคนร้าย2คน
เมื่อตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเวลา 3:30 พบกับรถปิกอัพคันหนึ่งได้ขับเข้ามาจอดบริเวณหน้าร้านอีกไม่นานมีชายคนหนึ่งเดินตรงไปยังด้านข้างของตู้ ATM และก็ดูเหมือนว่าเขากำลังจะพยายามขยับตู้ เพื่อทำอะไรบางอย่างนะครับ จนกระทั่ง มีชายอีกคนหนึ่งกลับเข้ามาอีกครั้ง แต่เมื่อสังเกตจากรูปพรรณสันฐานแล้วกลับไม่ใช่คนเดิมครับ และหลังจากนั้นกล้องวงจรปิด ก็ถูกหักลงครับ
คนร้ายได้ใช้แฉลงนะครับที่เตรียมมาด้วยเนี่ยงัดแต่จริงๆแล้วตู้มันหนักนะฮะมันหนักมากประมาณตั้ง400กว่ากิโลนะครับแล้วก็ถ้าคนที่ไม่รู้วิธีการเนี่ยผมว่าไม่สามารถเอาตู้ไปได้ครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก็พบว่ามีเงินจำนวนกว่า 4 ล้านบาทหายไปจากตู้ ATM จึงเร่งสืบสวนเพื่อหาเบาะแสในการจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วันเท่านั้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบตู้ ATM ปริศนาถูกทิ้งไว้ในบ่อน้ำของตนซึ่งอยู่ในเขตตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อตรวจสอบหมายเลขประจำตู้แล้ว จึงแน่ชัดเลยว่าเป็นตู้ ATM ที่ถูกขโมยมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี โดยคาดว่าคนร้ายได้เอาเงินไปจากตู้หมดแล้วจึงนำตู้มาทิ้งเอาไว้ ก่อนที่จะแยกย้ายกันหลบหนีไป จึงทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดการณ์ว่าคนร้ายน่าจะอยู่ในละแวกใกล้เคียง
ไม่มีอะไรนะครับ
หงายไปเลย
พี่แล้วผมพังนะครับ
แสดงว่า ถ้ากล่องนี้หมดกล่องนี้ก็หมด
พังนะพี่
หมดไม่เหลือ
มีกระบอกน้ำ
เดี๋ยวพิสูจน์หลักฐาน
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกเร่งติดตามหาคนร้าย ด้วยการตรวจสอบจากยานพาหนะและเทคโนโลยีที่ใช้ติดตามจนพบตัว ปรากฏว่ามีคนร้ายทั้งหมด 4 คน เป็นชาย 2 หญิง 2 พร้อมกับของกลาง ก่อนจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เป็นความผิดร่วมกันลักทรัพย์ฮะนะฮะร่วมกันลักทรัพย์โดยในเวลากลางคืนนะฮะโดยทำอะไรต่อสิ่งกีดกั้นคุ้มครองทรัพย์ก็ความผิดโทษจริงๆจำคุก5 ปีนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทางกระบวนการยุติธรรมซึ่งศาลจะต้องเป็นผู้พิจารณาครับ
โดยปกติเนี่ยทางธนาคารเนี่ย มีระบบป้องกันที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารคงจะ เพิ่มความปลอดภัยและระมัดระวังให้มากขึ้นครับ
สาเหตุของการลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ มาจากปัญหาหนี้สิน แต่อย่าลืมนะครับ การลักขโมยไม่ใช่ทางออก เพราะสุดท้ายแล้วคนผิดย่อมหนีความผิดไม่พ้นหรอกครับ
เราอาจจะมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับเป็นเรื่องไกลตัวและไม่ส่งผลกระทบต่อตัวเราเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามองกันจริงๆแล้วนี่คือรูปแบบของการขโมยของโจรในรูปแบบหนึ่งซึ่งต่อไปมันอาจจะพัฒนาเป็นการขโมยในรูปแบบใหม่ๆที่เข้ามาใกล้ตัวคุณก็เป็นได้ครับ
เรื่องจริงผ่านจอ